6 เอกสารสำคัญที่ไม่ต้องแจ้งเอกสารหายณสถานีตำรวจ เพื่อเป็นความสะดวกของทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับทางหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับบัตรเอกสารต่างๆเนี่ยได้เปิดให้แจ้งเอกสารหาย แล้วก็ดำเนินการต่อใหม่หรือออกให้ใหม่ได้ทันทีนะครับณหน่วยงานนั้นๆเลยนะครับ มีอะไรบ้างครับ 1. บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ สามารถไปแจ้งได้เลยที่เขตที่ท้องที่นะครับ ที่อำเภอหรือที่ทำการเทศบาล หรือสถานที่ที่อยู่ใกล้บ้านณปัจจุบันนะครับ สามารถออกบัตรใหม่ได้เลยนะครับ2นะครับทะเบียนบ้านนะครับ เช่นเดียวกับบัตรประชาชนเลยครับ ไปสถานที่เดียวกันเลยนะครับ 3. ทะเบียนรถ ทะเบียนรถ สามารถไปที่ขนส่งที่ทำการขนส่งเขต ขนส่งจังหวัดที่ใกล้บ้านได้เลยนะ 4. ใบอนุญาตขับขี่ เช่นเดียวกับทะเบียนรถเลยครับ ไปที่สำนักงานขนส่งในเขตในท้องที่ที่ตัวเองอยู่ 5. บัตรประจำตัวผู้เสียภาษีนะครับ สามารถไปที่สรรพากรพื้นที่แล้วก็แจ้งหายพร้อมกับออกบัตรใหม่ได้เลย 6. บัตรประกันสังคมนะครับ ในส่วนนี้สามารถไปที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านได้เลย เห็นไหมครับว่าไม่ต้องเดินทางมาที่โรงพักเพื่อแจ้งความลดความยุ่งยากหน่วยงานต่างๆ ผู้รับผิดชอบ เขาก็ได้ดำเนินการรับแจ้งเอกสารหาย พร้อมกับออกบัตรใหม่ได้เลย เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณมากครับ